เมื่อเช้า ที่เทศให้ความรู้ เรื่อง ทาน ที่ทำให้เกิดสุข เรายึดสุขไม่เอาทุกข์ จากการทำทานทั่วๆไป นะ จากที่สอนให้เมื่อเช้านี้ ก็ให้ไปเปิดฟังแล้วก็ทบทวนเอา ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้เนี่ย เราทำ เพื่อ ถูกไม่เอาผิด เราเอาสุขไม่เอาทุกข์ เราเอาดีไม่เอาไม่ดี ทั้งนั้นแหละ แต่เราหารู้ไหมว่า สิ่งที่เรายึดไว้ว่าดีว่าถูก มันเสื่อมคามือ มันละลายไปคามือ เมื่อมันละลายคามือถูก หรือสุข เมื่อมันละลายหายไปมันก็กลายเป็นทุกข์ ตกลงเราก็ปฏิบัติอย่างดีนั่นแหละ แล้วมันก็เปลี่ยนมาได้โดยที่เราก็ยังทำอย่างเดิมอยู่ จากดีเป็นไม่ดีออกมาได้ ซึ่งเราก็เมื่อมันเป็นอย่างนั้นก็ทำให้เรา ที่ทั้งทั้งที่ทำดีอยู่แล้ว ก็เลยเกิดทุกข์ขึ้น แล้วเราก็หาสาเหตุกันไม่เยอะไม่เจอ มนุษย์ทั้งโลกเป็นแบบนี้แหละจับถูกเราไม่เอาผิดแต่ถูกอันนั้นนะมันก็เป็นอนิจจัง เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็นผิด สุขมันก็เปลี่ยนเป็นทุกข์ได้ นะตามรายละเอียดที่เทศไปเมื่อเช้าใครตื่นไม่ทันก็ไปเปิดฟังเอาหาเปิดเอา พอ เรากลับไปห้องจากเทศอันนี้ให้พี่น้อง ได้เข้าใจ พอพอสมควรในกลุ่มแล้วเนี่ย คำสอนของหลวงปู่ชา จากรายกลุ่มกลุ่มอื่นๆก็ส่งเข้ามา มันจะรับกันพอดีเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรมันเป็นแบบนี้ทุกครั้ง ในการที่เอาธรรมะของพระพุทธองค์ออกมาเผยแพร่ มันก็จะมี ข้อธรรมที่เป็นพื้นฐาน ของครูบาอาจารย์มั่ง ของพระพุทธเจ้ามั่ง ออกมาสอบรับ ซึ่งข้อธรรมของครูบาอาจารย์หรือของพระพุทธองค์ เป็นรายละเอียด ที่ละเอียดอ่อน รวบรวมมากกว่าที่เราเอามา พูดเอามาคุยเอามาเทศให้ฟัง นะมาภูมิธรรมระดับครูบาอาจารย์ภูมิธรรมระดับพระพุทธองค์ นั้นเราก็เลย ส่งบทความตรงนี้ให้กับทุกท่าน ใครไม่มีก็ไปหาเอาจากในไลน์กลุ่ม แล้วก็ฟังเปรียบเทียบ เพื่อประกอบเป็นความเข้าใจ เพราะสรุปแล้ว ทาน สำเร็จผลสำเร็จของทาน เกิดจากเกิดสุดท้ายแล้วเป็นความเข้าใจ แล้วมาเป็นปัญญา เมื่อทานเป็นปัญญา ก็เลยทำให้ มีแรงขับเคลื่อนอัตโนมัติ ส่งจิตเราให้มีทานขับเคลื่อนตลอด โดยที่ไม่ต้องแสวงหาทำทานนู่นนี่นั่น แต่ มันขับเคลื่อน โดยการเข้าใจธรรมชาติ และเอาแรงที่มัน ที่เราเข้าใจธรรมชาตินั้นเป็นแรงขับเคลื่อน ให้เรา สามารถ ยืนอยู่ใน อองค์ธรรม ได้ โดยไม่ต้องใช้ความคิด นะเพราะความคิดก็คือสังขารตรงนี้เราจะถึงบางอ้อ สมัยก่อนเราคิดว่าความคิดคือปัญญา แต่ตรงนี้เราได้เห็นแล้วความคิด ก็คือสังขารเป็นกิเลสรูปหนึ่ง แต่เราต้องใช้เป็นพื้นฐาน ตอนขับเคลื่อนให้เราเรียนรู้ความ ตอนนี้เราเรียนรู้ความแล้ว เราก็เข้าใจองค์ธรรมของพระพุทธองค์ ซึ่งเป็นการเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติเป็นองค์ปัญญาขับเคลื่อนเราให้เราอยู่กับกุศล กุศล แบบออกมาจากใจ นะให้ไปอ่านและลองปฏิบัติดู นะใครไม่เข้าใจวันนี้ทั้งวันให้ซักถามกันซักถามจากเพื่อนยังไม่เข้าใจก็มาซักถามที่เรา นะอ่ะลองทำดู วันนี้เอาแค่นี้อ่ะรับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปัตถิตังตุมหังคิปปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโตยะถา มณิโชติลาโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมะเตภวะ วันตรายโยสุขีทิคายุโกภวะอภิวะทนาสีริสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติ ตุเตภวันตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต